เคยสงสัยกันไหมครับว่าตกจากที่สูงกี่บล็อกตาย สวัสดีกับคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ซึ่ง map นี้นะ คือ map ถ้าใครจำกันได้นะ มันคือ map Happy New Year map Happy New Year เราก็จะสร้างอันนี้ Happy New Year เนาะ อันนี้เป็นพลุปิ้วตอนนู้นเนาะ นี่คือ green screen ประมาณนั้นครับ ซึ่ง map เนี้ยจะเป็นคอนเซปต์พวกคอนเซปต์ที่ผมจะสร้างนะครับ ซึ่งบางอันก็สร้างแล้ว เช่น Just_Double Bigger Carrot Farm ส่วนบางอันครับก็ไม่ได้สร้าง เช่นอันนี้ครับ อันนี้ถามว่าอันนี้คืออะไร อันนี้คือน้ำครับ น้ำแบบฟาร์มน้ำอัตโนมัตินะ ส่วนอันนี้ก็สร้างแล้วเนาะ อันนี้ครับที่ใครจำกันได้เนาะ ก็คือหน้าบ้านเรานะครับ โอเคครับ ส่วนเฟรมก็คือคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่ถ่ายด้วย shader ไม่รู้ว่าจะ lag ไหม ซึ่งตอนนี้ผมไม่ lag นะ แต่ไม่รู้ว่าตอนอัดอะมันจะ lag ไหมครับ โอเคครับ เรามาเข้าเรื่องของเรากันก่อนดีนะครับเรามาเข้าเรื่องของเรากันก่อนครับ ซึ่งถามว่าการตายของ Minecraft อาจจะเป็น part หน้าเนาะ การตายของ Minecraft มีหลายแบบนะครับ ซึ่งรูปแบบหนึ่งนะคือการตกจากที่สูงตายหรือ fail from high place นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นี่ฟึบสมมติตกจากที่สูงตายครับ นี่ก็จะขึ้นข้อความ Just_Double fell from high place ครับ แล้วถามว่าบล็อกไหนล่ะที่เราจะตายครับ ซึ่งบล็อก 1 มี fall damage ไหมไม่มี บล็อก 2 มีไหมไม่มีนะครับ ซึ่งบล็อกที่มี fall damage นะครับคือบล็อกที่ fall damage begin คือบล็อกที่ 4 เลยนั่นเองนะครับ ซึ่งสมมุติบล็อกที่ 4 นะครับ เราจะใช้ศาสตร์คำนวณนะ บล็อกที่ 4 ลดไปครึ่งหัวใจครับ บล็อกที่ 5 ลดไป 1 หัวใจ ถ้าบล็อกที่ 6 ลดไปหัวใจครึ่งนะครับ เราจะใช้สูตรในการคำนวณนะ บล็อกที่ 6 ลดไป 1 หัวใจครึ่ง เราจะใช้สูตรการคำนวณนะ เริ่มจากบล็อกที่ 4 1 หัวใจ 2 หัวใจ 3 หัวใจไปเรื่อยๆครับ ซึ่งสูตรนี้จะทำให้เรารู้ว่าเราจะตายในบล็อกที่เท่าไหร่นะครับ โอเค ก็ตึ๊บคำนวณแล้ว ผมคำนวณแล้วมันตายในบล็อกที่ 24 ครับ นั่นไง คือ เอาใหม่ คือเลือดเราไม่เต็มครับ ซึ่งสูตรนี้คำนวณนะ เราจะตายในบล็อกที่ 4 เพราะว่าเลือดเรานะมี 10 หัวใจเนาะ 10 หัวใจก็ต้องนับไป 20 นะ ก็จะไปบรรจบนะ ถ้า 4 บวก 20 ก็จะบรรจบบล็อกที่ 24ครับ ถ้าการคำนวณเราถูกต้อง ซึ่งผมก็คำนวณมาแล้วครับ เราจะต้องตายที่บล็อก 23 เนี่ย ต้องเหลือครึ่งหัวใจ ส่วนบล็อก 24 ต้องตายครับ โอเค การคำนวณเราถูกต้องนะครับ ซึ่งการคำนวณเนี้ยคือมันจะมีช่องโหว่อยู่ช่องหนึ่งครับ เคยเล่น map วันครึ่งหัวใจวันsecond มันชื่อ map แล้วแบบครึ่งหัวใจครับ คือเวลาเรากระโดดไปอีกบล็อกหนึ่งสมมติมีอันนี้คือบล็อกที่เราก็ต้องกระโดดไปรอบนี้เป็นลาวาเนาะ สมมติเรากระโดดมา เฮ้ย มันจะลดครึ่งหัวใจถูกไหมครับ ถ้าสมมุติเป็น map ครึ่งหัวใจเนาะ เป็น map ครึ่งหัวใจปุ๊บกระโดดอย่างนี้ไม่ตายนะครับ แต่ว่าถ้า ถ้าเราลงไปด้วยกระโดดไปด้วยอย่างกระโดดนี่มันจะลดไปครึ่งหัวใจ เอ้ย มันจะลดไปครึ่งถึงหนึ่งหัวใจครับ ไม่แน่ใจเลย ถามว่าทำไมถึงลดไปครึ่งหัวใจครับ เพราะว่าเวลาตัวละครเรากระโดดเนี่ย มันจะถูกป่ะ เวลาเรากระโดดปุ๊บ มันจะ กระโดด มันจะข้ามอีกบล็อก บล็อกที่ 4 กระโดด บล็อกที่ 5 แล้วเวลาเรากระโดด มันจะเหมือนเพิ่มบล็อกที่เราอยู่อะ สมมติเราอยู่แกน y ที่ 9 นะ กระโดดแกน y ที่ 10 นะครับ การ fail from high place เนี่ยมันจะนับจากแกน y ที่ 10 นะ ไม่ใช่นับจากแกน y ที่เรากระโดดมา ทำให้เวลาเรากระโดดไปด้วยหัวใจเรามันจะไอ้นี่ครับ หัวใจเรามันจะลดมากขึ้น อ๋อ ผิด <laughs> ผิด command ครับ สมมติเราตาย command block ที่ 24 ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ ความสูงที่ y 24 ไม่ใช่ y 24 สูงจาก 24 จากพื้นแล้วกันครับ เอางี้ดีกว่า สูง 24 จากพื้น สมมติ 23 เนี่ยเราจะเหลือครึ่งหัวใจใช่ไหมแต่ว่าถ้าเรากระโดดเนี่ยมันจะตายครับ ก็ประมาณนั้นเนาะ แล้วถามว่า fail พวกฟิสิกส์ fail from high place จะมีทำไมครับ คือถ้าเกมไหนอ่ะ สมมติเกมไหนไม่มี fail from high place ครับ สมมติปรับ fall damage เป็น false ครับ มันจะรู้สึกแปลกๆว่าเฮ้ย เฮ้ย เกมนี้ อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ตาย ไม่มี fall damage ครับ ซึ่ง Minecraft นะก็ต้องแบบมี fall damage เพื่อแบบ เพื่อความสมจริงซะหน่อยนะครับ โอเคครับ ซึ่งเราเบื้องต้นเนาะ เบื้องต้นจริงๆ มีแค่นี้จริงๆนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากไปต่อก็ไปต่อได้กับผมเลยเนาะ ซึ่งถามว่าชุดเกราะอะไรเงี้ยมีผลกับการตกจากที่สูงไหม ผิดปุ่มอีกแล้วเนี่ย มีผลจากการตกที่สูงไหม อ่ะ ตายเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าถามว่า เฮ้ย แค่ชุดเกราะหนังเหมือนกันหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดู 4 ชุดเกราะเลยนะครับ เอ้ย 5ดิ มันมี 5 เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ข้ามไปชุดเกราะเพชรเลยแล้วกันเนาะ ผมก็ต้องขอบอกเลยนะว่าพวกชุดเกราะพวกนี้ไม่มีผลต่อการตกจากที่สูงนะครับ ซึ่งก็จะมีคนถามว่าชุดเกราะเนี่ยมันเป็นชุดเกราะเปล่าๆ แล้วถ้า enchant พวก protection เข้าไปอ่ะ ถ้า enchant พวก protection เข้าไปนะครับ จะมีผลต่อการตกจากที่สูงหรือไม่นะครับ มันมีครับ มันมีแน่นอนแล้ว ซึ่งแต่ละ protection เนี่ย มันจะกันเราไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไม่ทดสอบในคลิปนี้ เดี๋ยวมันจะยาวไปหน่อย ซึ่งถามว่าพวก protection เนี่ย มันจะตกจากที่สูงกี่บล็อกถึงจะตายครับ ซึ่งเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะ โอเคครับ มาที่พวก golden apple ครับ ถ้าถามว่า golden apple เวลากิน golden apple มันจะเพิ่ม2หัวใจถูกไหมครับ ผิดปุ่มครับ โอเคครับ ถูกปุ่มแล้ว ซึ่ง Golden Apple โอเค Golden Apple เรายังอยู่นะ ถ้าถามว่า Golden Apple เนี่ย มันจะเพิ่ม 2 หัวใจถูกไหม แล้วตกกี่บล็อกถึงจะตายครับ คำตอบนั้นมีเพียงหนึ่งเดียวครับ ตก 36 บล็อกนะครับ ถึงจะตาย ถ้าถามว่ามี Golden Apple แล้วก็มี Enchant Golden Apple ด้วยใช่ไหม คำตอบก็คือใช่ครับ มันมี Enchant Golden Apple ด้วย ถ้าถามว่า Enchant Golden Apple เพิ่มกี่หัวใจครับ ให้ดูกันไปเลยครับ Enchant Golden Apple นั้นจะเพิ่มหัวใจให้เรานะครับ จากเดิมที่ 10 หัวใจครับ จะเพิ่มอีก 8 หัวใจเป็น 18 หัวใจครับ ซึ่งถามว่าตกจากที่สูงกี่บล็อกถึงจะตายครับ ก็ตกจากที่สูงก็ต้องขอบอกเลยนะครับ ว่าตกจากที่สูง 49 บล็อกนะครับ จากพื้นนะ 49 บล็อก อีกแล้วไม่ได้แก้ command อีกแล้ว โอเคครับ 49 บล็อกตายเนาะ โอ้นี่ 49 บล็อกคือตรงนี้ครับ 49 บล็อกย้ำนะครับว่า 49 บล็อกจากพื้นครับ สมมุติ อันนี้สมมุติระดับ 3 นะ แต่ว่าพื้นนั้นมันบุ๋มไปนะครับ บุ๋มมาตรงนี้ ก็จะนับว่ามันเป็นระดับ 4 ก็คือจะมี fall damage ปกติ ลืมไปตรงนี้มี barrier อยู่ด้วย ก็จะมี fall damage ปกติสมมติลงโป๊ะอันเนี้ยก็จะมี fall damage เหมือน 4 วิธีนับนะครับว่าจากพื้นคือยังไงนะครับ ก็นับจากบล็อกตรงเนี้ยบล็อกตรงเนี้ยหนึ่งสองสามสี่สมมติบล็อกสูงมาถึงตรงนี้ก็นับหนึ่งสองสามนะครับ โอเคนับอย่างนั้นเนาะเข้าใจตรงกันนะครับ ซึ่งถามว่านอกจากชื่อฉันมีสิ่งอื่นอีกไหม <laughs> ไม่ใช่ละ ถ้าถามว่านอกจากพวกนี้นะครับ จะมีอะไรอีกไหมก็ต้องขอตอบเลยนะครับ ว่ามี armor อีกเนาะ armor นะครับก็จะพิเศษกับชาวบ้านหน่อยเนาะเพราะว่า armor นะครับต้องตก 60 บล็อกจากพื้นนะครับ ซึ่ง armor นี่ก็ ผมรู้สึกว่ามันโกงสุดนะ armor เนี่ย ซึ่งผมก็ลืมเปลี่ยนอีกแล้วเนี่ย armor นะครับต้องตกจากพื้น 60 บล็อก ซึ่งมีเรื่องเล่าของเกาะเพชรของผมเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเกาะเพชรของผมมีตอนหนึ่งเกาะเพชรของผมใช่ไหมครับ ผมสร้างแบบทางลงแบบทางลงแบบน้ำใช่ไหมครับ แล้วก็ผมมันก็เวลาทางลงแล้วมันจะเป็นทางลงอย่างนี้แล้วก็เป็นน้ำตรงๆเลยใช่ไหมครับ ผมก็เผลอไปขยับซ้ายไปขยับขวาพวกนี้ครับทำให้แบบลงไม่ตรงบล็อก ซึ่งชุดเกราะเพชรก็ได้ช่วยชีวิตผมไปครับ โอเค ฉะนั้นก็ควร enchant นะครับ พวก protection ไว้ก็จะช่วยเราจากการตกที่สูงนะครับระดับหนึ่งนะครับ ก็ช่วยได้มากกว่า God Apple อีกนะ ผมก็เฮ้ย มันช่วยได้มากกว่า God Apple อีกเหรอ ก็ต้องขอตอบเลยนะใช่ครับ แล้วก็อีก 2 สิ่งนะที่โกงที่สุดนะครับ ก็คืออย่างแรกนะครับก็คือ slime block นะครับ ไม่ว่าคุณจะตกจากที่สูงเท่าไหร่นะครับ slime block ก็สามารถช่วยคุณได้ สมมติตกจากที่สูงประมาณนี้ครับ slime block ก็สามารถช่วยคุณได้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ช่วยคุณได้นะครับคือ Totem of Undying ครับ ถ้าถามว่าเมื่อกี้ผมตกมาจาก Y อะไรครับ ผมตกมาจาก Y 300ครับ สมมุติตกมาจาก Y 300ปุ๊บอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยเราได้นะครับ ก็คือ slime block นะครับ แล้วก็ถ้าถามว่าพวก Honeycomb อย่างเงี้ยช่วยเราได้ไหม ก็ต้องขอตอบเลยว่าเดี๋ยวผมไปสร้าง map แป๊บหนึ่งนะครับ ว่า Honeycomb พวกนี้มันช่วยได้ไหมนะครับ โอเคครับ แล้วเราจะมาทดสอบกันนะ ว่า Honeycomb สามารถช่วยเรารอดจากที่สูงได้หรือไม่ คำตอบนะครับคือไม่ได้นะครับ Honeycomb นะครับสามารถทำให้เราตกจากที่สูงตายได้นะครับ ซึ่ง Honeycomb เนี่ยถามว่าใช้แทนอะไรใช้แทนพวก slime block นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยจะใช้แทนเนาะเพราะ honey block นะครับเวลาใช้แทน slime block มันเด้งไม่ได้ครับ และอีกสาเหตุหนึ่งคือ ที่ผมถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคลิปแรกของช่องผมเนาะคลิปที่2อ่ะมันจะเป็นการแนะนำ 1.15 เนาะซึ่ง 1.15 ผมจะบอกว่า Honeycomb เนี่ยมันจะแบบกระโดดกระโดดแล้วมีหนืดๆติดอ่ะเห็นไหมตรงพื้นเนี่ยมันจะมีหนืดๆติดนะครับส่วน slime block นะครับก็จะกระโดดได้ดึงๆนะครับซึ่ง Honeycomb นะครับไม่ช่วยเราจากการรอดจากที่สูงนะครับพวก Fall Damage เนี่ยถ้าถามว่าเราจะรู้ไปทำไม เราจะรู้ไปใช้อะไรทำไมเราถึงเราจะรู้ไปทำไมเราถึงต้องรู้ครับก็มันประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างครับ ก็เช่นเราไป enchant ชุดเกราะเราให้เป็น protection หรือไม่ก็เวลาตกจากที่สูงอ่ะเดี๋ยวผมโชว์เคสหนึ่งให้ดูครับ สมมติเช่นเราตกจากที่สูงครับถ้าเรามี golden apple นะครับเราก็กินก่อนครับเวลาตกจากที่สูงเราก็ไม่ตายครับ แล้วถามว่ามันประยุกต์ใช้อะไรได้อีกนะครับ ซึ่งวิธีการประยุกต์ใช้ครับมีมากมายมากมายมากมายครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ Totem of Undying นะครับเวลาแบบเราเหลือครึ่งหัวใจเนาะเราก็ถือสมมติถ้าผมอ่ะเป็นคนใช้ shield ครับซึ่งถ้าใครไม่ใช้ shield เหมือนผมนะคุณก็สามารถทำได้นะครับ โดยการถือ Totem of the Undying ไว้มือซ้ายตลอดนะซึ่งของผมเนี่ย วิธีที่ผมทำนะ เวลาผมใกล้ตายครับ เวลาผมใกล้ตายผมจะไม่ใช้ดาบครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น slot Totem of Undying เนาะ และเวลาเราโดนตีหรือเราโดนอะไรครับ เราก็จะไม่ตายเนาะ เพราะมี Totem of Undying ช่วยชีวิตไว้นิดหนึ่งนะ แล้วถ้าถามว่ามันทำอะไรได้อีกนะครับ เกี่ยวกับฟาร์ม monster นะครับ ก็คือ monster เนี่ย เวลา monster ตกจากที่อ๋อ ลืมปรับเป็น easy ครับคือเราต้องปรับเป็นตอนกลางคืนก่อนนะครับ ซึ่งสมมติ monster สมมติที่ไม่ใช่สมมติว่าสมมติอะไรนักหนาโอเคครับ ก็คือเราตายบล็อกที่ 24เนาะ monster ก็เช่นกันเห็นไหมครับ monster ตายที่บล็อก 24เนาะซึ่งถ้า spawn monster ที่บล็อก 23 monster ก็จะ bug สมมุติ spawn ปุ๊บตัวนี้ไม่ตายครับ สมมุติเราเข้าไปตี one hit มันจะตายทันทีเลยนะครับ เห็นไหมครับ เราก็เอาเป็นแบบ สมมตินะครับ ก็คือ monster เนี่ย พวก monster พวก skeleton ซอมบี้ creeper นะจะมีเลือด 20 เท่าเราครับ แล้วก็สร้างฟาร์ม monster ให้สูงกว่า เราก็สร้างฟาร์ม monster ให้สูงกว่า24 บล็อกนะครับ24 บล็อกขึ้นไปเนาะเพราะฉะนั้น monster เวลามันตกมามันจะตายนะครับส่วนถ้าเป็น Enderman Enderman ทำไง Enderman มีเลือด 20 นะครับซึ่งมากกว่าเราถึงอีกเท่านึงครับแล้วก็บวกไป 20ครับก็คือ 48 เนาะซึ่งฟาร์ม Enderman ครับที่ผมนำเสนอไปในคลิปก่อนเนาะแล้วก็สร้างสมมุติเรา Enderman เกิดที่ Y 47 ครับเราก็สร้างที่ฆ่ามันที่สูงครับถ้าอยากให้มันตายนะครับก็ Enderman นะครับจะตายที่ความสูงจาก 40 48 บล็อกจากพื้นเนาะถ้าเราอยากฟาร์มเลเวลเราก็ฆ่ามันที่ 47 บล็อกโดย one hit ครับแต่ถ้าเราอยากแบบเก็บ Ender Pearl เราก็ปรับเป็นไอ้ เดี๋ยวผมให้ดูรูปเลยเป็นรูปประมาณนี้ครับเราก็ปรับพวกปรับเปิดเปิดปิด piston นะครับให้ Enderman มันตายนะครับซึ่งก็สามารถประยุกต์ใช้ประมาณนั้นนะครับ โอเคครับ ถ้าใครมีวิธีใช้งานพวกเกี่ยวกับ damage นะว่าไม่ว่าจะเป็นพวก damage มีวิธีใช้ประโยชน์อย่างนี้นะครับ หรือว่ายังไงก็ตามนะครับ สามารถคอมเมนต์มาได้นะ ส่วน EP หน้านะครับกับอยากรู้อยากลองนะครับ ซึ่งอยากรู้อยากลองซีรีส์นี้หายไปนาน ซึ่งผมก็คิดถึงว่าคือมีช่วงหนึ่งนะครับ ช่วงหนึ่งผมตันมากเลย ตันนี่หมายถึงแบบ อิชิตันน่ะไม่ใช่ละ ตันนี่หมายถึงแบบไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีอยากรู้อยากลองเรื่อยๆนะครับ ผมคิดได้แล้วแหละว่าผมอยากทำอะไรครับ ซึ่ง EP หน้านะครับ ถ้าผมหาข้อมูลได้เนาะ จะเล่าเกี่ยวกับการตายใน Minecraft นะครับ ว่าการตาย Minecraft มีอะไรบ้างนะครับ หรือไม่ก็จะเป็นการทดสอบนะครับว่าชุดเกราะนี้กันอะไรได้บ้าง การตกจากที่สูงหรือกันอะไรได้บ้างเท่าไหร่ กี่วินาทีครับ โอเคครับ ก็สำหรับ part นี้ต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืม donate นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง True Money Wallet หรือธนาคารกสิกรไทย เอ้ย กสิกรไทยเลย SCB ไทยพาณิชย์ครับ ก็ตามเบอร์ด้านล่างนะครับ 090 980 7728 เบอร์ด้านล่างแล้วเบอร์ที่ขึ้นนะครับ 235 270 806-3 นะครับ โอเคครับสำหรับ part นี้ต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ เจอกันใหม่ part หน้านะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็เจอกันใหม่ part หน้าเร็วๆนี้นะ ผมอยากจะบอกช่วงนี้ผมหมดไฟมาก หมดไฟกับจูคัตมากเลย ไม่รู้จะสร้างอะไรดี